จ้าง สุทธิพรสินค้า มือปราบช้างป่าเขาใหญ่ทำงานต่อหลังเกษียณ เรียกได้ว่าการที่มีเหล่าบรรดาช้างป่าออกมาเดินอวดโฉมบนเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถือว่าเป็นภาพที่คุ้นตากันอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะบรรดาช้างป่าตัวตึงที่ขึ้นชื่อเรื่องความแสบนอกจากจะสร้างความตื่นเต้นได้แล้วยังสร้างความวิตกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยจึงทำให้จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาคอยช่วยกำกับดูแลซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสุทธิพรสินค้าหรือนายวิสุทธิสินค้าเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกจราจรให้นักท่องเที่ยวกรณีที่ช้างป่าออกหากินบนถนนอุทยาน และถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์หลังจากที่มีคลิปช้างป่าเขาใหญ่เผยแพร่ในโซเชียลหลายคลิปจนกลายเป็นที่โด่งดังจนได้ชื่อว่ามือปราบช้างป่าเขาใหญ่ก่อนที่ล่าสุดจะเกษียณอายุสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากครบอายุ หกสิบ ปี ล่าสุดมีเรื่องราวที่น่ายินดีเมื่อมีรายงานข่าวดีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อนายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาได้กล่าวถึงกรณีที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีข้าราชการพนักงานราชการเจ้าหน้าที่เกษียณอายุราชการเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก ท่านรวมทั้งนายวิสุทธิสินค้าพนักงานราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ที่ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจากช้างป่า โดยเห็นว่านายวิสุทธิ์มีความสามารถความเข้าใจที่สื่อสารกับช้างป่าได้ดีขณะที่คนอื่นไม่สามารถทำได้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยจากช้างป่าที่ออกมาหากินบนถนนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จึงได้ให้นายวิสุทธิ์อยู่ช่วยอุทยานเขาใหญ่ต่อไปในตำแหน่ง ที โอ อาร์ ตามอัตราเงินเดือนที่กำหนดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเพื่อดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวและช้างป่าถือว่า มีความรู้ความสามารถพิเศษเข้าใจกับช้างป่าถือเป็นหนึ่งเดียวในเขาใหญ่ ด้านนายวิสุทธิ์หรือสุทธิพรสินค้าได้กล่าวว่าเมื่อเกษียณออกไปแล้ว ก็คงจะไปดูแลลูกหลานแต่ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ยังไว้วางใจมอบหมาย ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปถึงแม้อัตราเงินเดือนจะไม่มากแต่ก็พร้อมที่จะดูแลสัตว์ป่าช้างป่าและเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาบนถนนในพื้นที่มีความปลอดภัยจากช้างป่าที่ออกมาหากินบนถนนน ตนทำหน้าที่ออกมาบริการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกวันเนื่องจากมีช้างป่าออกมาหากินบนถนนในหลายจุดทุกวันและมีจำนวนหลายยอตัวเหตุที่ช้างไม่เข้าทำร้ายเมื่ออยู่ใกล้กันและเชื่อฟังเนื่องจากมีความคุ้นเคยกับช้างป่ามีเพียงกระบองไฟที่ถือในมือและช้างป่าจำเสียงได้และไม่กลัวช้างป่าถือเป็นหน้าที่ต้องทำเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านขึ้นลงมีความปลอดภัยจากสัตว์ป่าแต่อย่างไรก็ตามขอให้นักท่องเที่ยวอย่ากดแตรอย่าลงถ่ายภาพใช้แฟลชเมื่อเจอช้างป่าบนถนนให้ขับรถไปได้หรือถ้าเข้าใกล้ก็ให้ถอยรถก่อนหรือแจ้งเอ เจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้นายวิสุทธิ์หรือสุทธิพรสินค้าเป็นพนักงานของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เข้ามาทำงานตำแหน่งพนักงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาได้บรรจุตำแหน่งพนักงานราชการทำงานผูกพันกับช้างป่ามานาน ยี่สิบ ปีเกี่ยวกับภารกิจช้างดูแลตั้งแต่กู้ไก่การจราจรและอารักขาช้างป่าโดยการทำงานในกลุ่มจะมีประมาณ ห้า คนมีสุทธิพรเป็นตัวหลักเป็นด่านหน้าเมื่อมีได้รับแจ้งหากเกินความสามารถก็จะขอกำลังเสริมจากกลุ่ม สุทธิพรเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนมากยิ่งขึ้นจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปพลายดื้อ นั่งทับรถนักท่องเที่ยวใช้งาแทงรถของสุทธิพรแต่อย่างไรก็ตามช้างที่เขาใหญ่ก็ไม่เคยทำร้ายเขาแม้เวลาอยู่ใกล้กันซ้ำเมื่อช้างเห็นเขาขับรถมาใกล้ ก็จะเข้าไปหายื่นงวงให้จับไม่เคยทำร้ายและที่น่าทึ่งคือสุทธิพรสามารถบอกช้างให้รออย่าเพิ่งข้ามถนนให้นักท่องเที่ยวขับรถผ่านไปก่อนซึ่งช้างก็ฟังเขารู้เรื่องและรอตามที่บอกจริง ฮ่าฮ่า จ้างสุทธิพรสินค้ามือปราบช้างป่าเขาใหญ่ทำงานต่อหลังเกษียณ เรียกได้ว่าการที่มีเหล่าบรรดาช้างป่าออกมาเดินอวดโฉมบนเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถือว่าเป็นภาพที่คุ้นตากันอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะบรรดาช้างป่าตัวตึงที่ขึ้นชื่อเรื่องความแสบนอกจากจะสร้างความตื่นเต้นได้แล้วยังสร้างความวิตกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยจึงทำให้จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาคอยช่วยกำกับดูแลซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสุทธิพรสินค้าหรือนายวิสุทธิ์สินค้าเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกจราจรให้นักท่องเที่ยวกรณีที่ช้างป่าออกหากินบนถนนอุทยาน และถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์หลังจากที่มีคลิปช้างป่าเขาใหญ่เผยแพร่ในโซเชียลหลายคลิปจนกลายเป็นที่โด่งดังจนได้ชื่อว่ามือปราบช้างป่าเขาใหญ่ก่อนที่ล่าสุดจะเกษียณอายุสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากครบอายุ หกสิบ ปี ล่าสุดมีเรื่องราวที่น่ายินดีเมื่อมีรายงานข่าวดีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อนายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาได้กล่าวถึงกรณีที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีข้าราชการพนักงานราชการเจ้าหน้าที่เกษียณอายุราชการเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก ท่าน รวมทั้งนายวิสุทธิ์สินค้าพนักงานราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ที่ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจากช้างป่า โดยเห็นว่านายวิสุทธิ์มีความสามารถความเข้าใจที่สื่อสารกับช้างป่าได้ดีขณะที่คนอื่นไม่สามารถทำได้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยจากช้างป่าที่ออกมาหากินบนถนนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จึงได้ให้นายวิสุทธิ์อยู่ช่วยอุทยานเขาใหญ่ต่อไปในตำแหน่ง ที โอ อาร์ ตามอัตราเงินเดือนที่กำหนดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเพื่อดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวและช้างป่าถือว่า มีความรู้ความสามารถพิเศษเข้าใจกับช้างป่าถือเป็นหนึ่งเดียวในเขาใหญ่ ด้านนายวิสุทธิ์หรือสุทธิพรสินค้าได้กล่าวว่าเมื่อเกษียณออกไปแล้ว ก็คงจะไปดูแลลูกหลานแต่ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ยังไว้วางใจมอบหมาย ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปถึงแม้อัตราเงินเดือนจะไม่มากแต่ก็พร้อมที่จะดูแลสัตว์ป่าช้างป่าและเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาบนถนนในพื้นที่มีความปลอดภัยจากช้างป่าที่ออกมาหากินบนถนนน ตนทำหน้าที่ออกมาบริการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกวันเนื่องจากมีช้างป่าออกมาหากินบนถนนในหลายจุดทุกวันและมีจำนวนหลายยอตัวเหตุที่ช้างไม่เข้าทำร้ายเมื่ออยู่ใกล้กันและเชื่อฟังเนื่องจากมีความคุ้นเคยกับช้างป่ามีเพียงกระบองไฟที่ถือในมือและช้างป่าจำเสียงได้และไม่กลัวช้างป่าถือเป็นหน้าที่ต้องทำเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านขึ้นลงมีความปลอดภัยจากสัตว์ป่าแต่อย่างไรก็ตามขอให้นักท่องเที่ยวอย่ากดแตรอย่าลงถ่ายภาพใช้แฟลชเมื่อเจอช้างป่าบนถนนให้ขับรถไปได้หรือถ้าเข้าใกล้ก็ให้ถอยรถก่อนหรือแจ้งเอ เจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้นายวิสุทธิ์หรือสุทธิพรสินค้าเป็นพนักงานของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เข้ามาทำงานตำแหน่งพนักงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาได้บรรจุตำแหน่งพนักงานราชการทำงานผูกพันกับช้างป่ามานาน ยี่สิบ ปีเกี่ยวกับภารกิจช้างดูแลตั้งแต่กู้ไก่การจราจรและอารักขาช้างป่าโดยการทำงานในกลุ่มจะมีประมาณ ห้า คนมีสุทธิพรเป็นตัวหลักเป็นด่านหน้าเมื่อมีได้รับแจ้งหากเกินความสามารถก็จะขอกำลังเสริมจากกลุ่ม สุทธิพรเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนมากยิ่งขึ้นจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปพลายดื้อ นั่งทับรถนักท่องเที่ยวใช้งาแทงรถของสุทธิพรแต่อย่างไรก็ตามช้างที่เขาใหญ่ก็ไม่เคยทำร้ายเขาแม้เวลาอยู่ใกล้กันซ้ำเมื่อช้างเห็นเขาขับรถมาใกล้ ก็จะเข้าไปหายื่นงวงให้จับไม่เคยทำร้ายและที่น่าทึ่งคือสุทธิพรสามารถบอกช้างให้รออย่าเพิ่งข้ามถนนให้นักท่องเที่ยวขับรถผ่านไปก่อนซึ่งช้างก็ฟังเขารู้เรื่องและรอตามที่บอกจริง ฮ่าฮ่า